อ้าววันนี้ เป็นวันสำคัญอย่างยิ่งของพวกเราชาวไทยทั้งหลาย ซึ่ง ก็ประกาศมาแล้วว่าเป็นวัน นวมินทรมหาราช วันสวรรคตของรเก้า อันเป็น เจ้าเหนือหัวเหนือชีวิตของพวกเรา ชาวไทยทั้งหลาย ซึ่งชาวไทยทั้งหลายน่าจะระลึก ถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ท่าน ตลอดไปและตลอดชีวิต และหากมีสิ่งใดที่พวกเราจะสนองพระเดชพระคุณของ พระองค์ท่านได้พวกเราชาวไทยในฐานะเป็นประชาชนของพระองค์ ก็ควรอย่างยิ่งที่จะสนองตอบ พระเดชพระคุณของพระองค์ท่านที่มีต่อประชาชนคนไทยมาอย่างยาวนานตลอด ที่พระองค์ได้ครองราชย์มาถึงหก เจ็ดถึงเจ็ดสิบปี พระองค์ได้ทุ่มเทพระวรกาย ทั้งสติปัญญาทุกสิ่งทุกประการของพระองค์ที่มีอยู่ เพื่อพัฒนาประเทศชาติพัฒนาประชาชนคนไทยให้อยู่ดีกินดี สามารถพึ่ง สามารถยืนอยู่ด้วยปีแข้งของตนเองได้ เรายังเห็นชัดเจนเลยว่า รอเก้านี่ท่านเสด็จไปทุกหนทุกแห่งไม่ว่าจะธุระกันดารขนาดไหนยากลำบากขนาดไหนก็ตาม ไม่เป็นที่ ย่อท้อของพระองค์เลยไม่เป็นอุปสรรคที่จะขัดขวางการเสด็จไปของพระองค์ได้ พระองค์ทุ่มเทไป ไป ไปวิจัยไปดูไปอะไรต่ออะไรที่จะพัฒนามาเป็น อาชีพ ให้แก่ประชาชนทั้งหลายขึ้นมา หรือจะไปบำรุงดูแลประชาชนทั้งหลายได้อย่างไร พระองค์ทุ่มเท ตลอดมา จนก่อเกิดเป็นโครงการพระราชดำริ ที่เกิดมาขึ้นมาจากพระองค์ท่านมาก แล้วโครงการพระราชดำริของพระองค์ก็ล้วนแต่เป็นไปเพื่อพัฒนาประเทศชาติพัฒนาประชาชน หรือหนุนส่งให้ประเทศชาติของเราอุดมสมบูรณ์ประชาชนยืนอยู่ด้วยปีแข้งของตัวเองได้ มีอยู่มีกินมีใช้มีจ่ายได้อย่างสะดวกสบายไม่ต้องคอยงอมืองอเท้าแบมือขอจากผู้อื่นเขา อันนี้แหละคือ รอเก้า ที่ท่านได้เสด็จ ไปทุกหนทุกแห่งในการพัฒนาประเทศชาติพัฒนาประชาชนของพระองค์ เป็นที่ทราบกันดีอยู่ในหมู่ประชาชนคนไทยเรา ที่เกิดทันในยุคสมัยของพระองค์ท่าน แล้วก็โครงการพระราชดำริของพระองค์ที่พระองค์ได้พัฒนาประเทศชาติประชาชน ก็ ต่อยอดมาถึงทุกวันนี้ ให้ประเทศชาติของพวกเราทุกวันนี้ได้อยู่ดีกินดี พอพึ่งพาอาศัย ตัวเองได้มาตลอด ภาวะของโลก จะเดือดร้อนขนาดไหนก็ตามเถอะ อดอยากขาดแคลนขนาดไหนก็ตาม แต่บ้านเมืองของเราก็พออยู่พอพอกินได้ พอพึ่งอาศัยพึ่งพาอาศัยปีแข้งของตัวเองได้ ไม่ต้องงอมืองอเท้าจะไปขอให้แก่ผู้แก่ขอแก่ผู้ใดเขา นี่แหละคือ ความเมตตาหรือความเมตตาหรือบารมีของรเก้าที่มี แผ่มาถึงประชาชนคนไทย เพราะนั้นพอ ถึงวันสวรรคตของพระองค์วันที่สิบสามตุลาคมอย่างนี้ พวกประชาชนคนไทยเราทั้งหลาย ก็ได้รำลึก ถึงพระกรุณาธิคุณพระเมตตาคุณที่พระองค์มีต่อพวกเราประชาชนคนไทยนะ ก็ได้ร่วมกัน นะประกอบกิจอันเป็นบุญเป็นกุศล ในเช้าวันนี้ก็มาใส่บาตรมาถวายภัตตาหาร เพื่อจะอุทิศ ถวายเป็นพระราชถวายเป็นพระราชกุศลต่อพระองค์ท่าน และในภาคค่ำ ก็ดังเช่นเมื่อสักครู่หนึ่งครู่หนึ่งครูหมึกก็ได้อ่านประกาศของเถรสมาคมไปแล้ว ก็เชิญชวนประชาชนคนไทย ทุกหมู่เหล่า และก็วัด ทุกวัดในราชอาณาจักรไทยเหล่านี้ ได้ร่วมกันเจริญพุทธมนต์ เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลต่อพระองค์ท่าน พระองค์ท่านสถิตอยู่ณสวงสวรรค์ชั้นใดก็ตามได้ทราบด้วยวิญาณวิถีใดก็ตามถือว่าประชาชนคนไทย ของพระองค์นั้น จะมีความจงรักภักดี ยังเทิดทูนพระองค์ท่านอย่างไม่ได้จืดจางเลย จึงมีกิจกรรมต่างๆทั้งหลายเกิดขึ้นมาในขณะนี้ในวันนี้ เพราะฉะนั้นในวันนี้ภาคค่ำ ถ้าท่านใดไม่มีธุระปะปังรัดตัวจนเกินไปหรือพอสละเวลาเวลาได้ หลวงพ่อเองก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านทุกคน ได้มาร่วมกันเจริญพุทธมนต์สวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลต่อพระองค์ มาปฏิบัติธรรมเพื่อน้อมถวาย บุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ย บูชาคุณ ของพระองค์ท่าน ในภาคค่ำในวันนี้ เชื่อเถอะว่าการ การได้แสดงออก ในความกตัญญูกตเวทีต่อ พระองค์ท่านนั้นจะเป็นมงคลชีวิตสำหรับพวกเราที่แท้จริงอย่างยิ่งอย่างปฏิเสธไม่ได้เลย และมงคลในสิ่งต่างๆทั้งหลายที่พวกเราได้ประพฤติปฏิบัติได้ได้กระทำ เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศลต่อพระองค์ท่านนี้ จะเป็นพลังเป็นบารมีที่มาคุ้มครองปกปักรักษาหรืออำนวยอวยชัยให้พวกเรา มีชีวิต ที่ประสบแต่สิ่งที่ดีงามมีความสุขมีความเจริญ ในการดำเนินชีวิตในการประกอบกิจการงานอาชีพตลอดไปอย่างแน่นอน เพราะความกตัญญูกตเวทีมีอยู่ในบุคคลผู้ใดแล้วความกตัญญูกตเวทีนี้แหละ จะเป็นบุญหนุนส่งอย่างแท้จริง จะเป็นเกราะคุ้มครองปกปักรักษาป้องกันพยันตรายทั้งหลาย ให้พวกเราได้อย่างแท้จริง เพราะฉะนั้นใน ในภาคค่ำวันนี้ ก็ขอเชื้อเชิญคณะศิษยานุศิษย์วัดป่าบ้านตาดตลอดประชาชนทั่วไปทุกหมู่เหล่า ที่สามารถได้เข้ามาร่วมกันสวดมนต์เจริญพุทธมนต์เพื่อน้อมถวายเป็นพระราชกุศล ต่อพระองค์ท่านด้วยความพร้อมเพรียงกันในเวลาประมาณหนึ่งทุ่มด้วยกันทุกท่านทุกคนเนอะ